สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้ก็ยังอยู่สวนที่อาจารย์เพิ่นได้ดูแลสวนให้เจ้าของสวนครับ ท่านอาจารย์เพิ่นได้พาผมมาเบิ่งอีกสวนหนึ่งครับ สวนนี้ติดลูกแหละ ลูกใหญ่แล้ว ทุเรียนสวนนี้เป็นอายุ 6 ปีครับ 6 ปี อุ้ย ลูกดก เบิ่งลูกครับ ลูกส่ำ เบิ่งพุ้นน่ะ ส่ำกำปั้นผมแหละ ดกขนาดเลย ผมบ่รู้นะครับว่าเพิ่นลงสารหรือบ่ลงสารครับ แต่ว่าเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมลองถามท่านอาจารย์เบิ่งครับ แต่ว่าดอกบ่มีจักดอกแหละ มีแต่ลูก ลูกกะ บางลูกกะส่ำกำปั้นแล้ว บางลูกกะ ห่วย พุ้นน่ะครับ ลูกอยู่นี่เพิ่นเอาไว้อยู่นี่ เพิ่นสิ ที่ผมได้สอบถามเพิ่นว่าสิเอาไว้อยู่ประมาณ 10 กว่าลูกก็พอ แต่ตอนเนี้ยลูกอยู่เนี่ยประมาณจัก 30 หรือ 40 ลูกพุ้นล่ะ ต้นเนี่ยคือทุเรียนอยู่ 6 ปีครับ ติดทุกต้นเลย เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดครับ แล้วก็บรรยากาศสวนเพิ่นนี่ ป๊าด สวนที่อาจารย์เพิ่นได้ดูแลนี่ โซนนั้นเพิ่นกำลังสิปลูกใหม่เพิ่มอีกครับ ที่เพิ่นจะขยาย ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเต้าไว้แล้วครับ ไอ้โซนนั้น แล้วก็เบิ่งทิวทัศน์ของสวนเพิ่น โอ้ย เบิ่งพุ้นนะครับ งามอีหลี คือสวนเนี่ยผมเห็นสวนนี่แหละคืองาม แล้วก็ลูกเป็นรุ่นเดียว ดอกบ่มีอีก ดอกนี่คือบ่มีออกเลยนะครับ ผมบ่รู้ว่าจั่งใด ก็คือมีลูกรุ่นเนี่ย แล้วก็บ่มีดอก ถ้าว่าอันนั้นก็บ่มีดอกออกมาอีก เดี๋ยวผมพาเบิ่งต้นนี้ครับ ขอโทษนะครับ นี่ เบิ่งไหมครับ ป๊าด เป็นตาสะออนอีหลี เบิ่งพุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่ง ส่ำกำปั้นผมแหละ สิ นั่นนี่ เบิ่งอันนี้ พุ้นนะ โอ้ย โอ้ย พุ้นนะครับ ตาสะออนอีหลี ต้นนี้นี่ อยู่ ตอนเนี้ยมีอยู่ ถ้าผม นี่กะว่าอยู่ประมาณ 50 ลูก ต้นนี้นะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ผมอาจจะบ่ดีแน่ครับ บ่ชัดแน่ กะต้องขอโทษขออภัยหลายๆ นี่ครับ เบิ่ง โอ้ย งาม อ่ะ ครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายโซนอื่นให้เบิ่งอีกเด้อครับผม ก็ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ